อริยสัจสี่นี่แหละ คือการปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์ นะไม่มีอะไรยอดเยี่ยมกว่าความพ้นทุกข์ในโลกใบนี้ นะ โลกใบนี้มีแต่ทุกข์กับความพ้นทุกข์เท่านั้น แท้ที่จริงเลยมีแค่สองทุกข์กับความพ้นทุกข์เท่านั้นอื่นจากนี้ไม่มี นะ จริงๆในความเป็นชีวิตมีเพียงทุกข์และความพ้นทุกข์เท่านั้น มีเท่านี้จริงๆในโลกใบนี้ นะเพราะฉะนั้น แล้วอะไรมันดีที่สุดล่ะระหว่างทุกข์กับความพ้นทุกข์ <laughs> พ้นทุกข์มันก็ดีกว่าทุกข์ใช่ไหม พ้นทุกข์ยั่งยืนกับพ้นทุกข์ชั่วคราวอะไรดีกว่า พ้นทุกข์ยั่งยืนก็ดีกว่าพ้นทุกข์ชั่วคราว ทุกข์ก็ยิ่งไม่ดีเลยใช่ไหมทรมานมากพ้นทุกข์ชั่วคราวแล้วก็ทุกข์อีกทุกข์อีกทุกข์อีกแรงกว่าเดิมแรงกว่าเดิมดีไหม ไม่ดีอันนี้ก็ไม่เห็นจะดีตรงไหนเลย พ้นทุกข์ยั่งยืนเลยไม่ต้องทุกข์อีกเลยดีไหม ดีดีกว่าเยอะเลย นี่คือสัจจะอย่างนี้ นะโดยเฉพาะพ้นทุกข์ใจนี่แหละมันเป็นพ้นทุกข์ยั่งยืนได้ มันมีทั้งยั่งยืนชั่วคราวเหมือนกันใจนะ ถ้า พ้นทุกข์แบบกิเลสมันก็ ชั่วคราว พ้นทุกข์แบบพุทธะก็ยั่งยืน นะมันก็ไม่เรียกพ้นทุกข์หรอกกิเลสแต่จะไปให้ภาษาเรียกก็ได้ใช้คำเดียวกันก็ได้ จะเอาชั่วคราวกับยั่งยืนมาว่ากัน นะพ้นทุกข์แบบพุทธะก็ไม่ต้องทุกข์เลยผ่องใสไร้กังวลตลอดกาลเลย เนี่ยดีที่สุดเลยพ้นทุกข์แบบกิเลสก็ เป็นการชั่วคราวระงับทุกข์ชั่วคราวเฉยๆ อยากเป็นทุกข์แล้วได้สมอยากระงับทุกข์ชั่วคราวสบายชั่วคราวดีใจยินดีชั่วคราวสุขชั่วคราวสุขสบายชั่วคราวอะไรมัน ชั่วคราว แล้วมันก็หมดฤทธิ์ มันเป็นยาที่มีฤทธิ์แค่นั้น <laughs> ยาปลอมยา มันมีฤทธิ์แค่นั้นนะมันระงับทุกข์ได้แค่นั้นเสร็จแล้วมันก็หมดฤทธิ์ยา แล้วก็ทุกข์ใหม่อีกอยากใหม่ทุกข์ใหม่อีก มันไม่สามารถระงับ ความอยากความทุกข์ได้ยั่งยืน กิเลสนี่ไม่สามารถระงับความอยากความทุกข์ได้ยั่งยืน นอกจากระงับไม่ได้แล้วมันเพิ่มอยากเพิ่มทุกข์ไปเรื่อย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  มันเป็นอย่างนั้นนะกิเลสเป็นอย่างนั้น แต่พุทธานี่นะโหมียาดี นะสลายความอยากความทุกข์ได้ยั่งยืนเลยยาดีกว่ากันเยอะ นะ เดี๋ยววันนี้จะขยายรายละเอียดไอ้ตรงนี้ให้ฟังกันนะเอาเรามาดู นะมาทบทวนเจลสูตรก่อน วันนี้ลองดูว่าจะไปได้กี่สูตรนะโอ้โหมีสูตรไปกระตักเลยยังไงจะต้องบรรยายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วนะเรื่องอริยสัจสี่นี่พระพุทธเจ้าตรัสไว้หลายเหลี่ยมหลายมุมโอ้โหน่าศึกษามากเลย นะในโลกนี้มันไม่มีอะไรน่าศึกษาเท่ากับอริยสัจสี่หรอก อริยสัจสี่นี่แหละน่าศึกษาที่สุดในโลกเลย นะเราสามารถที่จะแตกความรู้ออกไปเป็นหลากหลายเหลี่ยมมุมในอริยสัจสี่นี่แหละนะ ท่านก็ขยายไปเป็น โพชฌงค์7มรรคมีองค์8สติปัฏฐาน4อะไรต่างๆนะ จรณะ15อย่างนี้นะวิชา8ทั้งหมดนี่รวมลงที่อริยสัจ4หมดละทุกอย่าง ที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้นี่รวมเป็นสัจจะอยู่ในนี้ทั้งนั้นน่ะ แตกไปได้ 84,000 พระธรรมขันธ์จะกี่เหลี่ยมกี่มุมย่อลงมาได้ถึงมาที่อริยสัจ4ย่อขยายได้หมด หลายเหลี่ยมหลายมุมทุกอย่างสอดคล้องกันหมดไม่ขัดแย้งกันเลยที่พระพุทธเจ้าตรัสนี่สัจจะเป็นเช่นนี้ มาเรียนกันต่อ ในเจลาสูตรเล่มที่19ข้อที่1717นะให้รีบเพียรตรัสรู้เหมือนรีบดับไฟบนศีรษะ พระผู้มีพระภาคตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่าดูกระภิกษุทั้งหลาย เมื่อผ้าหรือศีรษะถูกไฟไหม้แล้ว ควรจะกระทำอย่างไรนะผ้าก็เหตุการณ์ร้ายศีรษะ ถูกไฟไหม้ก็ร่างกายเจ็บป่วย มีเหตุการณ์ร้ายกับร่างกายเจ็บป่วยเกิดขึ้นควรจะกระทำอย่างไร ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นะเมื่อผ้าหรือศีรษะถูกไฟไหม้แล้วควรจะกระทำความพอใจความพยายามความอุตสาหะความไม่ย่นย่อความไม่ท้อถอย สติหรือสัมปชัญญะอย่างแรงกล้าเพื่อดับ ไฟที่ไหม้ผ้าหรือศีรษะนั้น นั่นแหละ ก็ดับผ้าหรือศีรษะนั้นนะคือดับไฟที่ไหม้ผ้าหรือศีรษะนั้น อันนี้ก็เป็นสัญชาตญาณ ปกติ นะ ของชีวิต พระพุทธเจ้าตรัสดูกระภิกษุทั้งหลาย บุคคลพึงวางเฉยอุเบกขา ไม่ใส่ใจถึงผ้าหรือศีรษะที่ถูกไฟไหม้ นะไม่ใส่ใจ นะแล้วนะไม่ใส่ใจถึงผ้าหรือศีรษะที่ถูกไฟไหม้แล้ว พึงกระทำความพอใจความพยายามความอุตสาหะความไม่ย่นย่อความไม่ท้อถอย สติและสัมปชัญญะอย่างแรงกล้าโอ้โหเอาเป็นเอาตายเลยเพื่อตรัสรู้ อริยสัจสี่ที่ยังไม่ตรัสรู้ตามความเป็นจริงนะต้องเอาอันนี้เอาอันนี้ ก็แปลว่าอะไรสำคัญกว่า ระหว่างอริยสัจสี่กับไฟไหม้หัวไหม้ผ้าอะไรสำคัญกว่า อริยสัจสี่สำคัญกว่าเลยพระพุทธเจ้าบอกโอ้ไม่ต้องไปใส่ใจไม่ต้องไปให้น้ำหนัก ไฟไหม้หัวไหม้ผ้าไม่ต้องไปให้น้ำหนักมากก็แปลว่า แก้ได้ก็แก้แก้ไม่ได้ก็ไม่แก้ แก้ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะ ไฟไหม้หัวไหม้ผ้ามันแก้ไปโดยสัญชาตญาณอยู่แล้วล่ะใช่ไหมไฟไหม้หัวไหม้ผ้าไหม้ทรัพย์สมบัติมันก็ไหม้หัวมันก็ต้องแก้ไขโดยสัญชาตญาณอยู่แล้ว ไหม้ผ้ามันก็เอามันก็ต้อง มีความรู้ที่จะต้องรักษาทรัพย์สมบัติตัวเองใช่ไหมก็ทำอะไรได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น ใช่ไหมถ้าทำไปมันต้องรักษาชีวิตตัวเองไปด้วยทำได้เท่าไหร่มันก็เท่านั้นอยู่มันทำไปโดยสัญชาตญาณอยู่แล้วอันนี้ สัญชาติสัญชาตญาณ ชาติชาติ มันเกิดแล้วนะสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรไฟไหม้หัวไหม้ผ้าสัญชาติ สัญชาตญาณมันก็ต้องดับไฟที่ไหม้หัวไหม้ผ้าเป็นปกติอยู่แล้วเนาะ ธรรมดา นะโอกตินี่ถ้ายังลงโอ้โหกิเลสยังลงเลยนะโหดับได้สุขใจดับไม่ได้ทุกข์ใจนี่มันไม่เข้าท่าหรอกอันนี้ มันต้องนิพพติ นะมันต้องการเกิดแบบนิพพตินิพพาน นะ ดับได้ก็สุขใจดับไม่ได้ก็สุขใจ ดับเต็มที่ดับได้ดับไม่ได้ก็ไม่มีทุกข์ใจอะไรนะต้องเป็นนิพพานพยายามดับเต็มที่แล้วก็พยายามทำอริยสัจสี่ ในเรื่องนี้หรือเรื่องอื่นๆนะอย่าให้มันมีทุกข์ใจใดๆดับได้ดับไม่ได้ก็สุขสบายใจไร้กังวล น่า มันเป็นอย่างนั้นน่า ไม่ได้อยากให้มันดับได้ไม่ได้อยากให้มันดับไม่ได้นะ กลางเลยนะดับได้ก็ได้ดับไม่ได้ก็ได้สุขสบายใจไร้กังวล ทำเต็มที่ไประหว่างนิพพติก็อ้าวได้เป็นส่วนๆทำใจได้เป็นส่วนๆก็เรียกว่านิพพติ ทำใจได้สมบูรณ์เรียกว่าอภินิพพตินะได้สมบูรณ์เลย ถึงแม้แต่ถึงกระนั้นก็ตามการเกิดเป็นชาติอย่างนั้นเนี่ย การเกิดเป็นชาติอย่างนั้นห้าชาติใช่ไหมมี ชาติ สัญชาติ สัญชาตญาณโอกันติความหยั่งลง ของโลกียะ อะไรอีกนะนิพพติ นิพพานการหยั่งลงของนิพพานอภินิพพติเป็นไง กับการเกิดของนิพพานที่สมบูรณ์ ขณะการเกิดห้าอย่างเนี่ยได้ห้าอย่าง นะพระพุทธเจ้ายังตรัสเลยว่าการเกิดห้าอย่างนี่มันก็ยังเป็นทุกข์อยู่ดี เกิดสามอย่างแรกมันก็ยิ่งเป็นทุกข์อยู่แล้วอย่างที่สี่ก็ลดทุกข์ลงไปอย่างที่ห้าขณะเกิดเป็นนิพพานสมบูรณ์ยังติดนิพพานไม่ได้เลย นะ ยังไปติดนิพพานไม่ได้ไปติดก็คือมันมีความอยากซ้อนอยู่ในนั้นอย่างใดอย่างหนึ่ง นะอยากให้คนเข้าใจนี่เป็นต้นนะ อยากให้คนทำตามนี่นะ คนเข้าใจจะสุขใจชอบใจ คนเข้าใจ หรือว่าคนทำตามจะสุขใจชอบใจไม่เข้าใจไม่ทำตามเป็นไงทุกข์ใจไม่ชอบใจอย่างเงี้ยมันก็มีตัวซ้อนตัวอยากที่มันซ้อนอยู่ที่มันอยากแบบยึดมั่นถือมั่นซ้อนอยู่ในนิพพานยังมีทุกข์อยู่เลยท่านบอกอย่าให้มีทุกข์ซ้อนอยู่ในนี้สักอัน ไม่ต้องมีตั้งแต่โอ้โหตั้งแต่อยากแรกๆอยากในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสในชั่วในดีแง่นั้นเชิงนี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแม้แต่ได้นิพพานมาเป็นลำดับการอยากจะได้นิพพานก็ต้องอยากแบบไม่ยึดมั่นถือมั่นมันถึงจะไม่ทุกข์ทำเต็มที่ แล้วก็ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นมันจะได้ตอนไหน ทำให้ถูกตรงไปไม่งั้นมันทุกข์ ได้พ้นทุกข์มาเป็นลำดับจนพ้นทุกข์ในเรื่องนั้นว่าโอ้โหว่าสมบูรณ์แล้วก็ยังมีความอยากซ้อนอยู่ในนั้นอีก มันก็ยังเป็นทุกข์อยู่ซ้อนอยู่ในนั้น ก็ไม่ต้องมีความอยากซ้อนอยู่ในนั้นมันจะเป็นทุกข์ นะเหลี่ยมไหนมุมไหนก็ไม่ต้อง นะจน แม้แต่ล้างความอยากซ้อนในเรื่องนั้นไปแล้วยังมีอยากซ้อนเข้าไปอีกว่าอยากให้อากาศนิพพานนี่มันอยู่ไปตลอดรู้สึกอย่างนี้ไปตลอดไม่ใช่บางทีเราไปทำการงานตัวนิพพานตัวสงบสบายแล้วมันก็จะ ถูกกลบไปด้วยความวุ่นวายด้วยการปรุงเรื่องนั้นเรื่องนี้ มันจะยุ่งจะวุ่นอยู่ มันไม่เที่ยง นะแต่จริงๆมันเที่ยงอยู่นั่นแหละแต่มันมีตัวอื่นมากลบอยู่พอเราทำเต็มที่เสร็จเรียบร้อยมันก็กลับมา สบายไร้กังวลเหมือนเดิมมันก็มาจะผ่องใสเหมือนเดิมสงบสบายเหมือนเดิม อย่างนี้เป็นต้น ขณะนั้นยังจะไปยึดเป็นตัวเราของเราตลอดกาลนานไม่ได้มันจะทุกข์ นะอยู่ไปตลอดกาลนานก็ไม่ไหวก็อยู่ไปถึงประมาณหนึ่งอยู่ช่วยคนไปให้พ้นทุกข์ไป นะประมาณหนึ่งก็อ้าวพอสมควร จะเป็นพระโพธิสัตว์ระดับใดระดับหนึ่ง นะเป็นพระพุทธเจ้าเลยถึงที่สุดเป็นพระพุทธเจ้าเลยก็ตามสมควรของแต่ละชีวิตก็สูญไป อยู่ไปต่อก็มีแต่ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันไม่มีเลยก่อนนั้นหรอก นะนั่นเป็นสัจจะอย่างนั้น นะแล้วก็ปรินิพพานไปสูญไปจบไป นะอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็มีรายละเอียดต่างๆของความปฏิบัติการปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์ อ้าวมาต่อ โอ้ตกลงแม่ขยายไปนู่นเลยนะการเกิดห้าแล้วนะ <laughs> อ้าวมาดูต่อว่าตกลงไฟไหม้หัวไหม้ผ้าเนี่ยพระพุทธเจ้าไม่ได้ให้น้ำหนักมากเลยนะ อย่าไปใส่ใจมากนะคือก็ ดับมันเต็มที่ทำมันเต็มที่เท่าที่มันเป็นไปได้นั่นแหละแล้วก็ปล่อยวาง แล้วพึงกระทำความพอใจน้ำหนักมาอยู่ที่ไม่ใช่ไฟไหม้หัวไหม้ผ้าผู้ควรพึงวางเฉยไม่ใส่ใจถึงผ้าหรือศีรษะที่ถูกไฟไหม้พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนั้นแล้วพึงกระทำความพอใจความพยายามความอุตสาหะความไม่ย่นย่อความไม่ท้อถอยสติและสัมปชัญญะอย่างแรงกล้า เพื่อตรัสรู้อริยสัจสี่ที่ยังไม่ตรัสรู้ตามความเป็นจริงนี่เอาเป็นเอาตายในการ ตรัสรู้อริยสัจสี่แปลว่าทำอันนี้ให้ได้ รู้ให้ได้ทำให้ได้ อริยสัจสี่เป็นไฉนคือทุกขอริยสัจนะก็คือทุกข์ใจที่มีกับสภาพต่างๆสภาพในใจสภาพในกายสภาพในเหตุการณ์ นี่ทุกขอริยสัจ นะสภาพในใจความหลงลืมบ้างหรือมันอยากมันมีทุกข์ขึ้นมาแล้วมันอยากให้ทุกข์หมดไปเร็วๆเร็วๆเร็วๆก็มีเหมือนกันนะ ไม่มีอะไรมากระทบหรอกมันโอ้โหมีความอยากความทุกข์เรื่องนั้นเรื่องนี้มีความทุกข์ขึ้นมาแล้วก็มีทุกข์ซ้อนเข้าไปอีกอยากให้ทุกข์หายไปเร็วๆใช่ไหมอยากสนองมันเร็วๆอะไรอย่างนี้เป็นต้นมันก็มีนะมีทุกข์ซ้อนซ้อนซ้อนเข้าไปนั่นแหละทุกข์ในใจ ทุกข์กับสภาพ ในใจทุกข์ใจที่มีกับสภาพในใจเหลี่ยมไหนมุมไหนก็แล้วแต่ นะทุกข์กับสภาพในกายใช่ไหมทุกข์ใจกับสภาพในเหตุการณ์ทุกข์ใจที่มีกับสภาพในใจในกายในเหตุการณ์เรียกว่าทุกขอริยสัจ เป็นทุกข์ที่แรงที่สุดในโลก และเป็นทุกข์ที่ทำให้เกิดทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลสืบเนื่องต่อไปต่อไป ทั้งต่อตนเองและผู้อื่นชั่วกัปชั่วกัลป์ เนี่ยคือเป็นสิ่งที่ จะต้องดับให้ได้คือทุกข์ใจ ที่มีกับสภาพต่างๆทุกขอริยสัจ ทุกขสมุทัยเหตุแห่งทุกข์ คือตัณหาความอยาก ทุกขนิโรธ คือสภาพดับทุกข์ นะคือสภาพตัณหาดับไป นะด้วยปัญญา เพราะ สามารถที่จะวิราคะคลายสุขลวงทุกข์จริงออกไปได้คลายสุขลวงออกไปได้ทุกข์จริงก็หายไปด้วยเลย คลายสุขลวงออกไปนะเข้าใจชัดว่ามันไม่มี นะมันไม่มีจริงมันเป็นทุกข์ด้วยมันเป็นทุกข์มันไม่เที่ยงมัน ไม่มีจริง พอเห็นชัดว่ามันเป็นทุกข์เราก็โอ้โหมันไม่เที่ยงด้วยไม่มีจริงด้วยเราก็ไม่อยากไม่อยากก็ไม่ทุกข์ ก็สุขสบายใจไร้กังวล นะตลอดกาลนะ นี่ทุกขนิโรธ ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจวิธีปฏิบัติเพื่อดับทุกข์นะวิธีปฏิบัติเพื่อดับทุกข์ก็ นี่แหละ นะปฏิบัติมรรคมีองค์8เนี่ยคลายทุกข์ใจนั้นออกไปคลายสุขลวง นั่นออกไปเห็นให้ได้ว่ามันเป็นทุกข์แล้วก็หมดอยากให้ได้ เห็นให้ได้เป็นทุกข์ไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวเราของเรา ก็เห็นประโยชน์ของการไม่มีกิเลสตัวนั้น นะมีความเข้าใจที่ถูกต้องถูกตรงอันนี้เราก็คิดพูดทำประกอบกิจกรรมการงานภาคเพียรมีสติ นะมีการปฏิบัติความภาคเพียรมีสติมีการปฏิบัติอย่างตั้งมั่นให้ถูกทฤษฎีนี้ ชีวิตก็พ้นทุกข์ ไปเป็นลำดับลำดับ ดูกระภิกษุทั้งหลายเพราะฉะนั้นแหละเธอทั้งหลายพึงกระทำความเพียรเพื่อรู้ตามความเป็นจริงว่านี้ทุกเหตุแห่งทุกข์สภาพดับทุกข์วิธีดับทุกข์ นะ <coughs> นะเอามาต่อ